เอาละมาต่อเลยดีกว่าเอาให้จบไปเลย ใกล้จบแล้วเว้ย เล่นต่อไม่รอละ เอาชีวิตรอดสังหารหกสิบตัวสังหารซอมบี้สวมเกราะสิบตัวทำลายถังสิบถังหารถยนต์แล้วก็ฆ่าสิบตัวได้เลย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะไม่ไม่บอกจำนวนปืนใช่ไหมไม่บอกโอเคไม่บอก เอาจอกรอกไป ระหว่างนอกรอกผมก็ไปฟาร์มปืนมาได้มาพอสมควรเลยพอที่จะปราบอะไรได้บ้าง แล้วก็ลูกซอง สุนัข เอาแจ็คกี้เหมือนเดิม เอาลุย สลับแม็กยัด มาขอประเดิมด้วยนัดนี้ก่อนเลย ไอ้ยยิงไม่ได้ผมยิงไม่ได้ เฮ้ยยิงดิเออฮะเสือกไม่ยิงอีก เหี้ยอะไรมั้งวะ ไม่เกี่ยวกดปุ่มยิงแล้วอะ วนตีอะไรอย่างเงี้ย สลับยัดฟีด เออมากูก็โดนละไม่เป็นไรยังมีมีดอยู่ ยิงถังอย่าลืมยิงถังโอเค เปิดมากูก็โดนละ มันบั๊กหรือไงวะ เก็บ ยิงถัง ยิง สลับยัด เฮ้ยลบ อันสุดท้ายยิงไป ลบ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  ไปใกล้ยิงอัดสลับยัด ยิงอัด เอ้ย ลูกซองนี้ต้องยิงระยะใกล้มันจะยิงเป็นวงกว้าง หาสวมเกราะสวมเกราะสิบตัว เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่อืมอย่ามาขวาง ลบ ใครขวางทางกูยิงทิ้งนี่ สามสุดท้าย สโลไป เดินซ้อนเดินซ้อนอย่างนั้นแหละไม่ตาย มางับละ เคลียร์พื้นที่ สลับแม็ก ยัด ไม่เจอสวมเกราะเลยเว้ย เปียกนะเดี๋ยวเจอสวมเกราะจะสู้ยาก เก็บกระสุน ซอง อือโอเคมาเก็บ ซอมบี้สวมเกราะอยู่ไหนวะ เฮ้ย เคลียร์ เคลียร์ โหยังชอบลูกซองกระบอกนี้อย่างมัน สะใจด้วย ยิงเป็นวงกว้างถ้ายิงระยะใกล้แบบนี้ ถึงก็ถอยอืมอี ทะลุไป โอเคไรเฟิล ยิงถัง ยิงซ้อนอย่างนั้นแหละ ยิงถัง สวยสลับยัดฟิต ยิงถังยิงถังสวย เฮ้ยตัวนี้ตายยาก เล็งถังไว้อย่างนั้นแหละ อือหือ สวมเกราะมาแล้วจ้า ไหนมีไหมมีไหมสวมเกราะ อีกทันใจระเบิดนำ ยิงเจาะเกราะเข้าไปวะไม่เข้าว่ะ โอ้ยเอ้ยลูกหมดก่อน มันให้กระสุนน้อยมากโอเคผ่านนิดนึง เอ้ยลบ นี่ปืนกูเหลือสิบสี่แล้วมึง หัดตายซะบ้างไอ้พวกเวร อีกสองร้อยเมตรอีกสองร้อยเมตร เปลี่ยนฝูง ยัดเข้าไป เชี่ยเอ้ยได้แค่สองว่ะ โอเคได้ถึงที่หมายแล้วนิดเดียว ผ่าน ลูกรู้ไหมว่าน้องสาวของลูกทำอะไรลงไป ลูกรู้ไหมว่าเธอทำอะไร แล้วบรรดาชีวิตนี้ที่เธอทำให้ต้องคำสาปล่ะ Promise คือหนึ่งในมือแรกๆที่มันถูกทำลาย ทุกชีวิตแตกเป็นสิ่งเสี่ยง และความตายก็เกิดขึ้น พ่อคือคนที่ปลดปล่อย ล้างบาป และชำระให้บริสุทธิ์ และทำให้มันกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง นำการต่อสู้กับความตายเอง ได้เรียนรู้อย่างลึกซึ้งถึงกระดูก ว่าพ่อเป็นภาชนะบรรจุประสงค์ของพระองค์ พระองค์จะปกป้องผู้ศรัทธาผ่านพ่อ ผู้ที่เป็นที่รัก ผู้เที่ยงแท้ ชีวิตเป็นเรื่องยาก แต่เราก็อยู่รอด เราต่อสู้ จนกระทั่งเธอเข้ามา ลูกรู้ไหม ลูกเห็นบาปที่สลักไว้บนริ้วรอยของหน้าเธอไหม ความมืดในแววตาของเธอละ โอ้ เธอ เธอจะถูกลากไปยังนิเวศของพระเจ้า ได้รับคำพิพากษาและพบว่า ขาดคุณสมบัติ อิสระเลวเอ้ย น่าจะได้สามดาวนะ ได้สามโอเค ขี้ตัวเดียวเอง แม่งเอ้ย โอเค ก็ต้องอัปเกรดละ เหลืออีกประมาณสี่ด่าน เอบราต้าแม่งโคตรบ้าลัทธิเลย ฟังจากคำพูดเมื่อกี้ สังหารเจ็ดสิบตัว สังหาร สามสิบห้าตัวด้วยปืนไรเฟิล หาใบมีดตัดหญ้าให้พบ ห้าสิบห้าตัว สังหารด้วยกระสุนเจาะทะลวง ถ้าพูดถึงไรเฟิลก็ต้องอันนี้ฮะ เจาะทะลวงด้วย แล้วตามด้วยอะไรดี เลเวลสิบสี่ ก่อนนะ มันเจาะจงกับปืนอะไรอีกไหม ไม่เนาะ งั้นก็ลูกซองแฝดเหมือนเดิม มันติดใจปืนกระบอกนี้ ยิงสะใจดี โอเค ปักมีดขึ้นลำ เอ็ม หนึ่ง คาบิน จัดไป ถือว่าเป็น sniper เป็นไรเฟิลที่ลูกดกสุดละ ลากหัวคมๆ เก็บกระสุน ลูกซองถือไว้ ยิงประทับไปก่อน ขนาดเยอะนักเหรอ นี่ยิงแม่ง อีแต่ข้อเสียคือลูกให้อย่างน้อย เก็บไว้เก็บไว้ ข้างหน้ากระสุนใช่ไหม ใช่แล้ว อุ้ยเยอะอย่างนี้ เล็งสีสวย งัดหน้า สลับกระสุน ฟิต อีทะลุสาม เป็นปืนระยะไกลที่โคตร โอ พี แถมมีดาบปลายปืนด้วย ช่วย save อย่างดีเลย ข้างหน้ามีกล่องกระสุน เก็บมาให้ได้ หมดแล้วเหรอ โอเค กูมีไอ้นี่ อี บรรจุ สลับ ฟิต จุได้สิบห้านัด ยิงถังทะลุไป อืม หาเรือตัดหญ้า เรือตัดหญ้าอยู่ไหนวะ หาไม่เจอ อุ้ย กระโดดข้าม ชุบ เอ้ย เอ้ย หาจุดทะลวง โอเค โอเค ไรเฟิลได้ละ ยิงกราด อี yes เออ เยอะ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 อย่างงี้ นิ่งๆ ขอนิ่งๆ นี่ ต้องยิงในระยะประชิด สลับ ยัด ฟิต อี ยืนเรียงหน้าแบบนี้ ยิงมันเลยดิ หึ ยืนซ้อน อันนั้นแหละ กระโดดข้าม เล็งถัง เก็บกระสุน เก็บกระสุน สวย งับมัน งั้นแหละ อืม ปืนลั่นทิ้งไปนั้น ไม่เป็นไร อี อี อีกห้าร้อยเมตร จะถึงละ อุ้ย ข้างหน้าอย่างเยอะ อี สลับแม็กใหม่ ยัด อี อุ้ย บ้านเมือง มันมีควันไฟ อี รอจังหวะ ยกปืนขึ้นแบบนี้ อี เฮ้ย ลบ อื้อหือ เอ้ย เอ้ย แม่งเอ้ย ฮึบ จี นี่ จะเยอะไปไหนวะ พวกเองนี่ อี ถือดาบไปปืน ผ่านไหม ผ่าน โอเค เยี่ยมไปเลย เฮ้ย ลูกคงคิดว่าพ่อเป็นคนที่โหดร้าย โอ้ แต่ลูกไม่รู้ถึงความเสียสละหรือภาระที่พ่อต้องแบกรับไว้เลย ขณะที่ร่างกายพวกเขามอดไหม้ พ่อรับบาปของพวกเขามาเป็นของตัวเอง นี่คือของขวัญแก่พวกเขา ความเมตตาของพ่อ พ่อรู้สึกถึงน้ำหนักของพวกเขาบนวิญญาณ พ่ออยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ไอ้บ้าเอ้ย โอเคน่าจะได้สี่ดาว หาเลือดตัดหญ้าไม่เจอว่ะ เล่นเอาผ่านอย่างเดียว โอเคสามด่านก็จะรู้ความจริงกันละ ไอ้หมอนี่มันจะจะบ้าไปใหญ่ละเฮ้ยปลดล็อกเนื้อเรื่องใหม่โอเคเดี๋ยวเล่นทีหลัง ค่าเออสังหารเจ็ดสิบเอ้ยแปดสิบตัว สวมเกราะสามตัว สามสิบตัวด้วยคันธนูกูว่าแล้วต้องมี สังหารสิบตัวด้วยกระสุนเพลิงโอเคธนูเหรอปืนได้มาสดสดร้อนๆจากเตา <laughs> ร้อนๆเลยล่ะ แล้วก็ คันธนูอย่างเดียวใช่ไหม แล้วก็เอาสำรองลูกซอง ก่อนนะอันนี้อ่ะปั๊ม action ไป full automatic กระสุนหัวระเบิด ลุยเลย มา ลุย ไอ้นี่แหละอย่างโกง ไม่ต้อง reload ให้เสียเวลายิงได้เลย <laughs> ปรับเซตยิงรัวก็ได้แล้วแต่ แต่ผมชอบงี้มากกว่า ลูกกระดก ยิงได้เรื่อยๆ อุ้ยเยอะเยอะเยอะลูกซองลูกซองแบบนี้ต้องลูกซองเฮ้ยชี้เชี่ยตัวอะไรวะ เฮ้ยซอมบี้ตัวเมื่อกี้ไม่เคยเห็น เอาแล้วสิซอมบี้พันสายพันธุ์ใหม่ ไม่เคยเห็นด้วยสลับฟีด อืม ตรงไหนเยอะๆต้องยิงให้เคลียร์ทาง มีอยู่แปดนัดมีอยู่แปดนัด เฮ้ยแต่ไม่รู้ว่าถ้าปืนนี้ยิงแล้วมันเก็บลูกกระสุนได้ป่าวะลองดู มันเก็บลูกได้ปะ เออเก็บได้เว้ยโอเคดีเก็บยาวๆเลย เล่นมาเพิ่งรู้ไอ้ห่า ลบอือหือ เฮ้ยแต่ซอมบี้ตัวเมื่อกี้ผมไม่เคยเห็นเลยว่ะมันอึดมากขนาดลูกซองขนาดนั้นไม่ตายเลย กระสุนหัวระเบิดด้วยยังอึด เจอซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ละ ลบ เยอะอย่างนี้ ลูกซองประเดิม เอ้ย ยิงกดยิงกดยิงกด เก็บกระสุนเก็บกระสุนเออ โอเคกระสุนเพลิงผ่าน สลับฟีด ยิงยิง หาได้ตัดหญ้าไหนวะ หาไม่เจอ หายเงือบ หงายเงือบไป หลบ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 ทางซ้ายยิงทิ้งไป ยัดแบ็กใหม่ สังหารได้สิบตัวสวย ซอมบี้สวมเกราะอุ้ย เหมือนซอมบี้นักโทษเลยเมื่อกี้มันเห็นมันผ่าน อี เฮ้ยผ่านหมดเลยเหรอโอเคที่เหลือแค่รอดชีวิตไปให้ได้ อีกสองร้อยเมตร ยิงกดยิงกดยิงกด ลูกซองประเดิม จัดเข้าไป yes โอ้ ผ่านไว้ห้าดาว เฮ้ย เฮ้ย ข้างล่างนี่ เฮ้ย อยู่ข้างล่างนี่ หยุดก่อน เฮ้ย หยุด
Hey! Stop!
ไอ้บ้าเอ้ย
Hello?
ฮัลโหล ต้องการความช่วยเหลือ ผมต้องการความช่วยเหลือด่วนเลย
Emergency assistance. There's a town.
มีเมืองอยู่ทางทิศตะวันออก ชื่อว่า Promise มีผู้รอดชีวิตอยู่ เป็นผู้หญิงกับเด็กตัวเล็ก
A small child.
ๆช่วยส่งข้อความช่วยเหลือที่เปลี่ยน เฮ้ย ขอได้โปรดขอให้ปลอดภัยด้วยเถอะ ขอให้ปลอดภัยด้วยเถอะ ขอให้ปลอดภัยด้วยเถอะ มานับคะแนนสิ ห้าดาวเต็มสูบ เหลืออีกสองด่านสุดท้ายละ ก่อนจะไป มีเงินอยู่ห้าพัน อัปเกรดให้พร้อม ซอง สองพันจัดไป เร็วสิบห้าละ ต่อไปก็ อืม นี่แล้วกัน อาร์ค เหลือพันกว่า เอ้ย เต็มสูบวะนี่ สิบสี่ โอเค เต็มสูบละ คาริพิเตอร์ โอ้ ไม่ได้ หน้าไม้ไม่ได้ มีแค่พันเดียว สุนัข แม็กซ์ อีโก้ ดีเอโก้ อีโก้ก่อน โอเค สุดละ ดีเอโก้ เอาเนื้อไป แล้วก็แม็กซ์ จัดไปลูก อ่ะ ใบแถม สุนัขพร้อมละ อาวุธปืนก็พร้อม ประมาณหลักสิบขึ้นไปอ่ะ อาวุธก็เริ่มดีขึ้นละ แต่ต้องเก็บเงินให้มากกว่านี้ เพราะว่ามีอีกหลายปืนเรายังไม่ได้อัปเกรด โอเค ลุยต่อ เหลืออีกสองด่าน เอาชีวิตรอด สังหารหนึ่งร้อยตัว หาเลื่อยยนต์ ฆ่าซอมบี้สิบตัว สังหารสิบตัวด้วยปืนกลมือ สังหารสี่สิบตัวด้วยปืนลูกซอง โอเค บอกชัดเจนละ ลูกซองกับปืนกลมือ ลูกซอง ปืนกลมือ ลูกซอง ปืนกลมือ อูซี่ อูซี่คือเป็นปืนที่ เอ่อ เลเวลสูงสุดละ กระสุนเพลิงไม่เอา เจาะทะลวง กระสุนเร็วขึ้น เจาะทะลวง ลูกซองแฝด เติมกระสุนเร็วขึ้น สุนัข น่าจะแจ็คกี้เหมือนเดิม เพราะเขาช่วย save เราได้ เอาละลุย โอเคหักผ่านท้ายฟีดเลย มีฮอมีมีฮออยู่ข้างบน ต้องการความช่วยเหลือด่วน โอ้ไม่ตาย ฝนตกแล้ว frame rate ตกไอเวน ขออภัยด้วยจริงๆ เชียเฟรมตกรัวๆไอหาจิก กระสุนหมดแล้ว โหพอถ้าเกมเงี้ย frame rate ตกมันคือเหี้ยมากบอกเลย อี หลบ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 ได้หลบหลบได้หลบ อือหือ โหเต็มมีเต็นผู้ลี้ภัยนั้นเลย เฮ้ยกระสุนกระสุนกระสุน อ่าไม่ไอ้พลาดจนได้ ติดติดติด ไม่รู้ไม่ต้องไปทางไหน จูบหลบแบบนี้โอเคหลบ หลบ กระสุนลูกซอง ตัวไหนขวางทางยิงทิ้ง หลบ อี frame rate ตกให้ตายเถอะซาร่าสลับแอดฟีด โอ้ยรถเขียวจังเว้ย รถอย่างเยอะ ตรงนี้คือลำบากอะ สุดท้ายสุดท้าย ยิงทิ้งไม่โดนอีก ข้างหน้าสองตัว <laughs> สิบสอง หรือเป็นสิบสองเอาไม่อยู่ละ กูมีอยู่แค่นี้ทำไงได้วะลบ ไอ้ ยัด ยัด อียัด เคลียร์พื้นที่ ซองแฟนและโอพี เข้ามาใกล้ๆหน่อยซิฮะ ตัวใส่เกาะใส่เกาะ สลับฟิต หน้ากระสุนโดดข้ามชึบ สวยดีมาก ไกลเกินไปใกล้ๆ หลบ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  วิ่งเข้าวิ่งเข้าใส่อย่างนี้ วิ่งเชี่ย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  ลำบากสัตว์ แม่งไม่ตายเลยเลเวลต่ำมาก มันสุดได้แค่นี้กูทำไงวะ สองแฟตไอ้นี่แหละตอบโจทย์ อี สลับฟิต ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนิดเดียวนิดเดียวข้างหน้าคือโบสถ์แล้ว ผมได้แค่ดาวเดียวแม่งเอ้ยอย่างเซ็ง เอ้ย ถึงที่หมาย เชียร์ซอมบี้ห้อยคอ เข้าไปเข้าไปยังไงเจอตัวละ พ่อ แม็กกี้ พระเจ้าได้ทรงพิพากษาแล้ว อย่าบังอาจนะไอ้สารเลวลาก่อนไม่ ไม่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  โถไม่โถไม่เอานะโถ บ้าเอ้ยไม่นะแม็กกี้ ได้แค่สองดาวเฮ้ย โอเคสุดท้ายละ จะได้รู้ความจริงกันไป จบด่านที่หนึ่ง อ๋อคือถ้าเราทำแต้มไม่เยอะ ก็สามารถปลดล็อกด่านแต่ปลดล็อกฉากต่อไปได้สินะ โอเค ไม่รู้จะทำครบไหมนะเอาแค่ฉากแรกก่อน ไม่กำหนดด้วยนะไม่กำหนด ไอ้ปืนนี้ค่อนข้างลูกน้อย กระสุนตั้งต้น แล้วต้องเคลียร์ด้วยลูกซองแฝดนี่แหละวะเอ้ยก่อน อันนี้ดีกว่า กราบมัน สุนัข เจกี้เหมือนเดิม เอาละ The Last ละลุย โอเคลุย เฮ้ยเชี่ย เป็นไงรถจิ๊บ อีอย่าขวางทางไอ้พวกเวร โหลูก พ่อกำลังไปพ่อกำลังไปอื้อ งับมันสวย อย่ามาขวางทางอีกพวกนี้ กระสุนกระสุน ลบ อี เหลือเดียวยิงนี้ทิ้งไป อี ตายจ้างตายเย็นเว้ย เป็นคนหนักนี่เหรอวะ ไปดิสกัน สองนัดยิงทิ้งสลับ ขึ้นลำ เยอะนักเหรอนี่กาดยับเอ้ย นี่มีกระสุนไม่เป็นไร ยิงกราดยิงกราด อื้อหือเกราะยังเอาไม่อยู่ ขึ้นลำ กราดยับเอ้ย นี่เยอะนักเหรอไอ้พวกนี้ กระสุนอยู่ข้างหน้า ไปเก็บไปเก็บสิบสองนัดสุดท้าย ปิด โอเคไรเฟิลสลับ อี อูโบโบโบ พอที่แคบแล้วต้องระวัง ยิงทิ้งสลับแบ็คใหม่ เอพร้อม หลบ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  อี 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 เหลือสองนัดสองนัดเก็บสิบเอ็ดนัดสวยหนึ่งสองฟีดใหม่ สวยขอบคุณที่เคลียร์ทางให้แจ็ค พันกว่าเมตรอย่างไกลเลยให้ตายเถอะ มึงโหลด area ใหม่ใช่ไหมเมื่อกี้ อีกคันนิดนึง อี อี มีเฮลิคอปเตอร์บินอยู่ข้างบน อีสลับแบ็กใหม่ อี โดดครับ โหไรเฟิลนี้ไม่ใช้ดีจริง เอ็ม หนึ่ง คาร์บิน เหลือสองนัดยิง เก็บกล่องกระสุนเก็บกล่องกระสุน สวยห้านัด เอาเท่าที่มี กระโดดครับชึบ อี หนึ่งนัดสุดท้าย เอาให้มึงเลย กราด กดทีนึงมันจะยิงชุดละสามนัด มากพอที่จะกำจัดมันได้หนึ่งตัว แต่กดค้างเนี่ยก็คือกดค้างเลย สลับแม็กไม นี่ก็สลับเหมือนกัน อีกสองร้อยเมตรไปจะถึงแล้วถึงแล้วกราดยับเอ้ยเชี่ย โอ้ยมึงมาตอนนี้ไอ้หาจิก กราดเอ้ย ลูกหมดนี่ ลบไป อย่าเกะกะ พร้อมแล้วลูกจะถึงแล้ว yes ไม่นะ เฮเลน เฮ้ย เฮีย ไม่มีที่สำหรับคนบาป ในสวนเอเดนแห่งนี้เอ้ยอิสระเร็ว ทุกคน จะได้รับ พระเจ้าเชื่อในตัวเจ้าและพระเจ้าเชื่อในสิ่งที่เจ้ากำลังทำ เร็วเถอะ ลงมือเลย โอ้ไม่นะ เชี่ยตายคู่เลย บ้าเอ้ย โอ้ไม่ไม่ไม่เอาอย่างนี้บ้าบ้าเอ้ย จบแล้วครับผม <laughs> เย้ยฉากจบนี้ก็ไงนะ ฉากจบแรก เออ จบแล้วครับผมสำหรับเกม Into the Dead สอง Unrated Version Netflix นะครับผม ก็นี่คือครั้งแรกที่ผมเล่นเกมนี้จบนะฮะ โอ้รู้สึกภาคภูมิใจที่ผมเล่นเกมนี้จบที แต่ว่ายังเหลืออีกสองฉากจบนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นสองฉากจบนั้นไหมเพราะน่าจะใช้เวลานานพอสมควรเลย โอเค แล้วก็เอาไปนี้กันนะเนาะ ขอบคุณที่ติดตามกันมายาวนานมาก เป็นคอนเทนต์ที่ทำยาวนานมาก แต่ก็จบแล้วครับผม ขอบคุณที่มาดูกันมากเลยครับผม ขอบคุณจริงๆครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ผมด้วยครับผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมช่วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่โปรเจกต์หน้าครับผม สวัสดีครับ Thank you very much yeah.
Nails in the churches, nails in the dust.